สวัสดีครับ
พี่นี่สาวอุดรคนโกมาเด้อค่ะ กินขนมจีน กินขนมจีน มาเด้อข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้น เท่าล่ะตอนป่าอยู่ใส่บัดนี้ นี่ ลูกชิ้นปลาค่ะ พับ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 ใส่กับอีหยังอีก แล้วก็มีพริกป่นด้วย พี่นี่ต้องใส่พริกป่นเพราะว่าเฮ็ดบ่เผ็ดเด้ Moi je fais pas fort. แล้วก็ถั่วงอกค่ะ Pourquoi tu mets l'eau comme ça, chouchou?
Loin. Attends, attends, oui, je m'occupe. On règle tout ça.
ปลีกล้วย ดอกกล้วยค่ะ FC ค่ะ ดอกกล้วย ปาดปาดค่ะ FC ค่ะ ยับจานมาแล้วก็ยับจานไปคือเก่าผัวก็ได้ก็ยังว่าเฮ็ดคลิปบ่คือนี่ปานใดโหระพาค่ะ โหระพา โหระพา โหระพาซะที่รัก โหระพา โหระพา
Horaka.
โหระพา
Horapra. C'est pas facile. Le basilic? Ouais.
บาซิลิกคือโหระพานะคะ เอาไหม
อืม
นะ
ไม่ครับ
ไม่เอา
ไม่เอาครับ
ไปเอ็นชะพูค่ะ สุดยอดเลย มักปีกล้วย Fleur de banane.
อะไร
Je vais prendre un petit peu de sauce encore. Yes, encore un peu. Et voilà. Ah, c'est bon, hein. C'est riche comme goût.
แซ่บว่าสั่น
Comme goût, c'est magnifique.
Tu peux parler un peu plus fort.
Oui, c'est vrai.
<laughs> เว้าเสียงดังค่อยๆ
Non, je disais, c'est le mélange des goûts. Il y a plusieurs saveurs, il y a plusieurs goûts qui se mélangent. Magnifique.
บ่ได้เก็บผักขามา กับสะระแหน่ก็ถืกกัน ถืกกัน มาเด้อค่ะ มาเด้อ ชอบปลีกล้วย ชอบดอกกล้วย
Quelle merveille. Ça, t'as acheté ce matin au marché, ce poisson, 120 bahts.
Ouais. แซ่บๆ ใบชะพลู แซ่บว่าซั่นสามีว่า ปีกล้วย
Pour moi, c'est parfait. C'est juste pas trop fort. Ça va juste bien.
นุ่มมาก จ้า พี่นี่สาวอุดรคนโก้ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะ ถั่วงอกภาษาฝรั่งเศสว่า germe de soja germe de soja ค่ะ
Soja.
Soja.
Soya, germe de soja.
Germe de soja ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ